All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus อิสระ Plus Well รถยนต์ไฮบริดที่แรงและประหยัดที่สุดณขณะนี้ มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และอัตราการสิ้นเปลืองอยู่สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับ สวัสดีครับ แยมนะครับที่ปรึกษาการขาย เอ็ม จี เมกาชัยพฤกษ์วันนี้แยมอยู่ที่โชว์รูมนะครับแยมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมรถยนต์ไฮบริดของ เอ็ม จี ที่ทั้งแรงและประหยัดที่สุดณขณะนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับ All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus อิสระ Plus Well ตัวที่นำมาโชว์จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นดีนะครับเดี๋ยวแยมจะพามาชมรอบคันเพราะว่าคันนี้มีชุดตกแต่งจาก S-Sporty ทั้งหมด หก ชิ้นสวยงามมากนะครับเชิญชมได้เลยครับ ครับชุดแต่ง พิเศษของ S-Sporty เดี๋ยวด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าก็คือจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยของ S-Sporty เนี่ยเขาจะทำมาพิเศษนะครับมีโลโก้ของ S-Sporty แล้วก็จะเป็น สีดำด้านแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆด้านหน้านะครับก็สวยงามเหมือนเดิม เป็นสีดำด้านและก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับโลโก้แล้วก็สติกเกอร์แบบรถแต่งซิ่งนะครับที่ระบุว่า Speed Design S Sporty นะครับคันนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับเราก็ตกแต่งเพิ่มก็จะมีเป็นสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านหลังที่เพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับลูกค้านะครับของ S Sporty เราก็จะให้แบบสปอยเลอร์นะครับที่ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้แล้วก็ตัวตรงนี้จะเรียกว่าตัว ducktail นะครับให้ความสวยงามดูสปอร์ตขึ้นนะครับทุกท่านครับเป็นยังไงบ้างครับดูรวมๆแล้วคันนี้พอตกแต่งด้วยชุดแต่งของ S Sporty แล้วสวยเท่แบบนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยแยมจะ พามาชมโปรโมชั่น เดือนนี้นะครับโปรโมชั่นของ All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus อิสระพัดเวลคันนี้ เดือนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ โปรโมชั่นแรกราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ วงเล็บผ่อนระยะสั้นสุด สี่ ปีนะครับ หรือลูกค้ารับชุดตกแต่งและล้อแม็กซิ่งนะครับ ยังไงสนใจก็คือติดต่อเข้ามาที่แยมนะครับ ที่ช่องของแยมโดยตรงนะครับเป็นแคมเปญพิเศษของแยมนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด สี่ สี่ เจ็ด หก เจ็ด หรือลูกค้าจะแอดไลน์เข้ามาคุยกับแยมสอบถามข้อมูลอะไรเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ